นอกจากการที่วิปัสสนาสูญหายไปจากพุทธศาสนาส่วนกลางของไทยในช่วงหนึ่งจะสร้างความอ่อนแอให้แก่วัฒนธรรมพุทธของไทยจนถึงปัจจุบันแล้ว อิทธิพลของลัทธิบริโภคนิยมได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญอีกด้านที่ทำให้สถาบันพุทธศาสนาเองต้องเอ็นเอียงไปไม่น้อยเช่นกัน
ถ้าพูดถึงเมืองไทยนะ พุทธศาสนาตอนนี้เนี่ย เรา ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของบริโภคนิยมมาก พุทธศาสนาจะต้องเป็นอิสระ จากการครอบงำของบริโภคนิยมให้มากขึ้น คณะสงฆ์จะต้องมีการปฏิรูป ทั้งในเรื่องการศึกษาเรื่องการปกครอง
สภาพที่เป็นจริงในพุทธศาสนาในสังคมไทยปัจจุบันนี้ แตกต่างจากสภาพสังคมเมื่อ30 ปีก่อน หรือ พูดชัดขึ้น เมื่อพระผู้ใหญ่เป็นเณร กับปัจจุบันมันคนละสังคมแทบคนละสังคมแล้ว แต่ฝ่ายพระไม่ยอมรับ ข้อเท็จจริงเท่าไหร่ ถ้า ฝ่ายนำของพระ ไม่เข้าใจความเป็นจริงของสังคมปัจจุบัน ก็จะเสื่อมลงอยู่เรื่อย ซึ่งเสื่อมไปเยอะแล้ว
นะมาจุดธูปแล้วก็เวียนเทียนโยมหรือจะมาปิดทองโยมเนาะปิดทองที่พระ
นอกจากการไม่เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของสังคมแล้ว ปัญหาสำคัญอีกด้านที่กำลังเกิดขึ้นก็คือ กลุ่มที่แอบอ้างพุทธศาสนา แต่เนื้อแท้กลับเป็นบริโภคนิยม
มียักษ์ใหญ่ยักษ์หนึ่ง สามารถดึงคนมาเข้ามามากๆแล้วก็แต่งตัวเป็นพุทธแต่ข้างในเป็นทุนนิยม ไม่ต้องออกชื่อ ไหม แต่ กลุ่มนี้ประสบความสำเร็จในตลาดของเขา แล้วจะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เอาศาสนาไหม หรือจะสมควรเรียกว่ากลุ่มที่เอาศาสนาปลอม
รายงานการวิจัยเรื่องพุทธศาสนาไทยในอนาคต แนวโน้มและทางออกจากวิกฤต ของพระไพศาลวิสาโลเล่มนี้ระบุว่า ปัจจุบันบริโภคนิยมได้แทรกซึมเข้าสู่วัดและพระสงฆ์ไทยจำนวนมาก จนกลายเป็นปัญหาสำคัญต่อความอยู่รอดของพุทธศาสนาในอนาคต นอกจากพระสงฆ์แล้วฆราวาสจำนวนมากยังนับถือพุทธศาสนาแต่เพียงรูปแบบอันผิดเพี้ยนโดยระบบคุณค่าที่ยึดถือกลับเป็นบริโภคนิยมโดยไม่รู้ตัว
การทำบุญของคนในยุคปัจจุบันเนี่ย ทำบุญเพื่อหวังจะรวย นะทำบุญเพื่อหวังได้โชคได้ลาภ ซึ่งไม่เหมือนคนสมัยก่อนคนสมัยก่อนเวลาใส่บาตรเนี่ย เขาจะ อธิษฐานว่านิพพานะปัจจโยโหตุ ขอให้เป็นปัจจัยไปสู่พระนิพพานสั้นๆแต่คนสมัยนี้เนี่ยเวลาใส่บาตรทีหนึ่งเนี่ยเอามือจบอธิษฐานเนี่ยประมาณ ครึ่งนาที1นาทีไม่ยอมจบสักทีเพราะว่าอยากได้เยอะไปหมดเลย นะ อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของบริโภคนิยมที่ทำให้การ ทำบุญในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นในเรื่อง ความสุขทางวัตถุ แล้วพระท่านก็ไปตอบสนองตรงนี้ด้วย ใช่ไหม เวลาจะให้พรโยมก็ให้พรว่าขอให้รวยขอให้รวย บ้านนี้อยู่แล้วรวยนะ แทนที่จะไปเน้นว่า ให้เป็นคนดีหรือว่าให้มีความสุขแต่เป็นในเรื่องความรวย และวัดเองเนี่ย ก็อยากจะมีเงินด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ ก็เลยเกิดขึ้นมากอันนี้ก็ทำให้คำสอนในพุทธศาสนาตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ย เป็นในเรื่องวัตถุมาก เป็นในเรื่องการตอบสนองความโลภแทนที่จะ ลดละกิเลส ลดละอัตตา อันนี้มันก็เป็น อิทธิพลในเชิงลบต่อพุทธศาสนาอันเนื่องมาจากบริโภคนิยม
ตลอด 4 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงปรากฏการณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในสังคมพม่าก่อนที่จะแพร่หลายออกไปในหลายประเทศ นั่นคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าขบวนการวิปัสสนาคารวาสอันอาจจะเป็นความหวังในการพลิกฟื้นพลังของพุทธศาสนา ให้กลับมาต่อต้านลัทธิบริโภคนิยมอย่างได้ผลครับ วิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกของอิงกริดจอร์จระบุว่าขบวนการซึ่งก่อตัวขึ้นตั้งแต่ปลายสมัยราชาธิปไตยของพม่านี้ มีลักษณะสำคัญ 3 ประการคือ 1. ข้ามพ้นประเพณีพิธีกรรม เพื่อมุ่งตรงสู่การเข้าถึงความจริงสูงสุดหรือนิพพาน 2. ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการเพื่อรองรับผู้คนจำนวนมาก และสุดท้ายคือเน้นความสำคัญของฆราวาสหรือเป็นองค์กรในลักษณะโดยฆราวาสเพื่อฆราวาส ทั้งหมดนี้เป็นลักษณะใหม่อันแตกต่างจากองค์กรในพุทธศาสนาที่มีมาแต่เดิม
ဟိုဒီလိုရှိတယ်တိုးတက်တဲ့ဟိုချိန်စားတဲ့အခါကျနှစ်ပိုင်းပေါ့နော်။
ရုပ်ဝတ္ထုပိုင်းအနေနဲ့တိုးတက်တာ
ဟုတ်
နော်
ဟုတ်ကဲ့
ရုပ်ဝတ္ထုပိုင်းနောက်တစ်ခုကစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်
စိတ်နဲ့ရုပ်ဆိုနှစ်ပိုင်းရှိလာတာ ဟုတ်နော်
ဟုတ် ဟုတ်
အဲ့တော့ဒီမှာဝိပဿနာလုပ်ငန်းကတော့စိတ်လုပ်ငန်းစိတ်လုပ်ငန်းစိတ်ရတိုးတက်မှုစိတ်မှာချမ်းသာမှုနော်သောကတို့ပရိဝေဒဝတို့နော်ဒေါသဒေါမနဿတို့ဥပဒယာတာအစရှိတဲ့ဒီစိတ်အညစ်အကြေးတွေကင်းပျောက်ဖို့ကိလေသာနော်နောက်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းတွေရဖို့ဒါတွေကစိတ်နဲ့ပတ်သက်ဒီလမ်းကတော့ကျင့်ကြရင်ကျင့်ကြံတော့နီးမှန်လမ်းမှန်လို့တိုးတက်သွားမှာပဲ
ဟုတ်ကဲ့
အဲတစ်ဖက်ကဘာကြံ လဲဆိုတော့ ရုပ်ပိုင်းဆိုတာပေါ့ရုပ်ပိုင်းဆိုတာကတော့ရုပ်ဝတ္ထုလေရုပ်ဝတ္ထုဆိုတာတော့သူကအလုတ်လုတ်တဲ့ပိုင်းနဲ့သူကတည်တာဟုတ်နော်အဲဒီလှုပ်လှုပ်တဲ့ပိုင်းမှာအောင်မြင်မြင်ကြိုးကြိုးစားစားနဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာလုပ်နိုင်ရင်တိုးတက်လာမှာပဲနော်နှစ်ခုမှာတော့သွားပြီးတော့လေ့လာတော့မရဥပမာအနောက်နိုင်ငံယိုးဒယားပဲကြည့်ပေါ့ယိုးဒယားမှာဆိုရင်တိုက်တာကြီးဘာတွေညာတွေနဲ့လမ်းမကြီးတွေဘာကြီးတွေဟဲ့လားနော်စူပါဟိုင်ဝေးတို့အများကြီးတိုးတက်လာတယ်ဒါတွေကရုပ်ပိုင်းတိုးတက်လာတာပဲဒါပေမဲ့စိတ်ပိုင်းကဘယ်လိုလဲဆိုတော့လူတွေရဲ့နော်လောဘဒေါသမောဟခေါ်တာပေါ့လေနော်သူများပစ္စည်းလိုချင်တဲ့စိတ်ဓာတ်တွေနော်ဒေါသကြီးတယ်ခုတ်မယ်ရိုက်မယ်နှက်မယ်ဆိုဒါမျိုးတွေကလည်းတစ်ဖက်ကများလာတယ်ဒီဟာနှစ်ခုကတော့သူ့အတူတွားနေတာပဲဒီမှာလဲဒါကြောင့်မလို့လာကြတဲ့ဖွံ့ဖြိုးပြီးနိုင်ငံတွေပေါ့ချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံတွေဒီမှာလာကြတာမှာ
ရုပ်ဝတ္ထု နဲ့
ဟုတ်ဒီ <clears throat> ဗုဒ္ဓဘာသာမြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်ဒီမိယိုဖလာဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်တဲ့အတွက်လည်းအရေးကြီးတယ်။ပြီးတော့လည်းပဲမြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့ဒီကိုကျင့်တရားကောင်းမွန်မှုအတွက်လည်းအရေးကြီးပါတယ်။ဒီစိတ်အေးချမ်းမြန်မာလူမျိုးတွေစိတ်အေးချမ်းဖို့ဘဝမှာဒီအောင်မြင်မှုရဖို့အတွက်လည်းဗုဒ္ဓဘာသာတရားကနေပြီးတော့ဟိုဆိုဆုံးမထားတာတွေရှိပါတယ်။မြန်မာရဲ့ယဉ်ကျေးမှုမှာလည်းပဲဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့လွှမ်းမိုးမှုတွေအများကြီးပါတယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရပါတယ်။နိုင်ငံတော်ရဲ့ပံ့ပိုးမှုရောပေါ့နော်ဒီပြီးတော့လည်းလူပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ပံ့ပိုးမှုကြောင့်လည်းပြီးတော့အကုန်လုံးပေါ့နော်ဗတ်ပေါင်းစုံရဟန်းတန်ဃာတွေရောပေါ့ဆရာတော်ကြီးတွေရဲ့ကြိုးပမ်းအားထုတ်မှုကြောင့်လည်းပဲသာသနာတော်ကတော်တော်ကြီးကိုပံ့ပိုးတိုးတက်လာပါတယ်။နော်နောက်ဟိုဟာပေါ့ဒီဥနုပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းဒီမြန်မာဆိုရှယ်လစ်လမ်းစဉ်ပါတီပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဦးနေဝင်းခေတ်ပေါ့အဲ့ဒီမှာလည်းပဲဂိုင်းပေါင်းစုံတန်ခါနိုင်ကအစည်းအဝေးတွေလုပ်တယ်သာသနာတော်သန့်ရှင်းရေးတွေလုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့ဒီတန်ဃာတော်အတွင်းမှာလည်းတန်ရဟန်းတန်ဃာတွေမိနည်းနဲ့အညီနေထိုင်မှုအတွက်ဆိုပြီးတော့လုပ်ဆောင်နေတာရှိပါတယ်။ဟိုအရင်ဒီ ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီမင်းတွေလက်ထက်ကတည်းကတော့ဘုန်းကြီးတွေကဒီနိုင်ငံရေးမှာပါလာတာတော့ရှိတယ်ပေါ့။ဒါပေမဲ့လည်းဒီဟိုအရန်ပါတာမဟုတ်ဘူးလေ။လူတွေရဲ့ပြည်သူပြည်သားတွေရဲ့ကိုကျင့်တရားကောင်းမွန်ဖို့ကို
ဘုန်းကြီးလည်းလိုက်တယ်
ဘုန်းကြီးတွေကလိုက်ထိန်းတာပဲပေါ့။ဘုရင်ကနေပြီးတော့ဟိုဘုန်းကြီးတွေကိုပြောတယ်။ဘုန်းကြီးတွေကနေပြီးတော့ဟိုဥပုသ်သီတင်းသီလစောင့်ခိုင်းတာပေါ့။ဘုန်းကြီးတွေကလည်းဒီပြည်သူတွေကိုဥပုသ်သီတင်းသီလစောင့်ချင်တယ်။အဲ့ခါကျတော့ပြည်သူတွေကိုဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဘုရင်တွေကိုအမိန့်ထုတ်ပြန်ခိုင်းတယ်။မင်းမိန့်နဲ့။အဲ့ဒါဆိုမင်းမိန့်နဲ့ဥပမာဒီဟိုဥပုသ်နေ့တွေကျရင်အမဲသားငါးတွေမသတ်ရ။အဲ့ဒီအချိန်မှာဥပုသ်သီတင်းသီလစောင့်ရမယ်။ဒီတရားစရပ်တွေသွားရမယ်လို့ဆိုရင်ဘုန်းကြီးတွေကနေပြီးတော့ဘုရင်ကိုအမိန့်ထုတ်ခိုင်းတော့ဘုရင်ကနေပြီးတော့အမိန့်ထုတ်ပေးလိုက်တာပေါ့။
ข้อมูลทั้งจากเอกสารและการพูดคุยกับผู้คนในพม่าทำให้ผมรู้สึกว่าขบวนการวิปัสสนาคารวาสที่ก่อตัวในสมัยพระเจ้ามินดง
ရဟန်းမှာဝိနည်း စည်းကမ်း ရှိတယ်။
ก่อนจะขยายตัวอย่างทรงพลัง
ရဟန်း ရဲ့လို့ ဖြစ်လာ ရင်
ในยุคของนายกรัฐมนตรีอูนุ
လုံးဝ
หลังจากพม่าได้รับเอกราชกลับคืน ยังคงเป็นขบวนการประชาชนที่ทรงพลังอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งตรงกับสิ่งที่หนังสือ Mental Culture in Burmese Crisis Politics ของดร.กุสตาฟ ฮุตแมนระบุว่าการฟื้นฟูวิปัสสนาในสมัยของอุนุได้ทำให้พุทธศาสนากลับมาเป็นอุดมการณ์อันแข็งแกร่งของมวลชนพม่าจนถึงปัจจุบัน ดร.ฮุตแมนระบุว่าแม้รัฐบาลเผด็จการที่ปกครองประเทศด้วยกระบอกปืนมาอย่างยาวนานยังต้องแสวงหาความชอบธรรมในการปกครองโดยการประกาศตนเป็นพุทธศาสนิกชนผู้เคร่งครัดพร้อมทั้งออกข่าวการบริจาคเงินสนับสนุนวัดต่างๆอยู่เป็นประจำ แต่การศึกษาของดร.ฮุตแมนระบุว่าพุทธศาสนาที่คณะทหารผู้กุมอำนาจนับถือมุ่งไปที่พิธีกรรมและไสยศาสตร์ต่างจากนางซูจีและกลุ่มแกนนำพรรค NLD ที่เน้นการปฏิบัติวิปัสสนาเช่นเดียวกับมวลชนส่วนใหญ่ทั่วประเทศ ซูจีเคยให้สัมภาษณ์ว่าแม้ในวัยเด็กครอบครัวของเธอจะคุ้นเคยกับการปฏิบัติวิปัสสนาเช่นเดียวกับครอบครัวชาวพม่าทั่วไป แต่เมื่อต้องติดตามมารดาไปอยู่ต่างแดนตั้งแต่อายุเพียง15ปีทำให้เธอห่างเหินจากการวิปัสสนาไปเป็นเวลานาน บันทึกของเธอกล่าวว่า ช่วงที่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเมื่อตอนอายุ20กว่าๆฉันเคยไปปฏิบัติที่ศูนย์วิปัสสนามหาสีแต่นั่นก็เป็นเวลานานมากแล้ว อีกทั้งยังไม่ได้จริงจังกับการปฏิบัติเท่าไหร่นักเพิ่งมาเริ่มปฏิบัติจริงจังในช่วงที่ถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านนี้เอง ในช่วงแรกการปฏิบัติด้วยตนเองเต็มไปด้วยอุปสรรคจนกระทั่งได้รับหนังสือรู้แจ้งในชาตินี้หรือ In This Very Life ของท่านอูบัณฑิตซึ่งทำให้การปฏิบัติในแนวทางสติปัฏฐาน4เริ่มปรากฏผล ทุกเช้าเธอจะตื่นขึ้นมาปฏิบัติตั้งแต่ 4:30 เป็นเวลา1ชั่วโมงเต็มและพยายามปฏิบัติภารกิจประจำวันควบคู่กับการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง นอกจากซูจีแล้วแกนนำพรรค NLD คนอื่นๆเช่นทินอูและอูยีหม่องแต่ใช้โอกาสที่ถูกจับกุมคุมขังให้เป็นประโยชน์ในการฝึกปฏิบัติวิปัสสนาอย่างจริงจังเช่นเดียวกัน ไม่นานวิปัสสนาจึงค่อยๆกลายมาเป็นจุดร่วมที่เชื่อมโยงขบวนการประชาธิปไตยเข้ากับมวลชนส่วนใหญ่ในพม่าดังที่อเล็กซานเดอร์ แอริสบุตรชายของซูจีกล่าวในพิธีรับมอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแทนมารดาของเขาว่า ซูจีอาจไม่ใช่ผู้นำการเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยสันติวิธี